คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาจะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศ ที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตอนที่ 9 จังหวะนรก แฟนเหรอ ครับ เขาบอกว่าเป็นแฟนลูกพี่ เบอร์โชว์ชื่อหรือเปล่า ครับ ชื่อจอห์น ทันทีที่ได้ยิน เชนก็หน้าร้อนเห่อ หัวใจเต้นแรงขึ้นมาเอาเสียดื้อๆ อารมณ์หงุดหงิดแทบจะหายไปในทันที หัวใจของเชนพองโต ที่รู้ว่าจอนโทรมาหา หน้าของเชนขึ้นสี เชนทำตัวไม่ถูก ร่างสูงรีบคว้ากระเป๋ามาสะพาย ก่อนจะรีบเดินออกไปจากข้างสนามอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้บัสยืนงงๆอยู่ตรงนั้น ร่างสูงของเชนเดินมาถึงโรงรถ ก็รีบหยิบหมวกกันน็อกมาสวมก่อนจะสตาร์ทเครื่อง เสร็จก็ล้วงเอามือถือของตัวเองออกมาดูอีกครั้ง ปรากฏว่าครั้งนี้มือถือเปิดติด ถึงจะหน้าจอแตก แต่ยังเปิดเครื่องติด ร่างสูงของเชนยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ก่อนจะรีบยัดมือถือใส่กระเป๋ากางเกง แล้วบิดคันเร่งออกรถ กลับคอนโดทันที ถึงคอนโด เชนก็ไม่รอช้า รีบเข้าห้องเดินมานั่งที่โซฟา พร้อมกับหยิบมือถือขึ้นมา และก็เป็นจังหวะเดียวกับที่จอนโทรเข้ามาพอดี สายโทรเข้า จอน หัวใจของเชนเต้นแรงมาก เชนไม่เคยรู้สึกประหม่าเท่านี้มาก่อน อาการประหม่าเกิดขึ้นทั้งที่ตัวเองอยู่คนเดียว ไม่ได้อยู่ต่อหน้าคนอื่น แต่เชนก็ยังตื่นเต้น หัวใจเต้นแรง เชนทำตัวไม่ถูก จะว่าดีใจก็ดีใจ ที่เห็นเบอร์ของจอนโทรเข้ามา ใจหนึ่งก็อยากกดรับใจแทบขาด เพราะอยากจะได้ยินเสียงจอน แต่อีกใจก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มคุยกับจอนยังไงดี เสียงสั่นมือถือยังคงดังอย่างต่อเนื่อง เชนมือสั่นไปหมด แต่พอเห็นมือตัวเองก็นึกถึงมือของจอนขึ้นมา ภาพมือของจอนเมื่อเช้า มันยังติดตาของเชนไม่หาย พอนึกได้ดังนั้น เชนก็รีบแตะนิ้วกดรับทันที แต่กลับกลายเป็นว่ากดเท่าไหร่ก็ไม่สามารถรับสายของจอนได้ สัตว์เอ้ย ติดดิวะ เชนกดนิ้วไปที่หน้าจอมือถืออย่างแรง แต่ก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆ ตอบสนอง เมื่อทัชสกรีนมือถือของเชนไม่สามารถกดสัมผัสได้ รอยแตกร้าวของหน้าจอมือถือทำให้ทัชสกรีนหน้าจอของเชนพัง เชนแทบคลั่ง นั่งกดย้ำอยู่อย่างนั้นหลายสิบรอบ จอนก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดโทร จอนโทรเข้ามาหาเชนแบบต่อเนื่องโทรติดๆกันแต่เชนก็ไม่สามารถกดรับได้เชนนั่งจ้องมองหน้าจอมือถือดูเบอร์ของจอนโทรเข้ามาอยู่แบบนั้นโดยที่ทำอะไรไม่ได้อารมณ์ภายในของเชนในตอนนี้มันร้อนรุ่มไปหมดร่างสูงใจสั่นกระวนกระวายทำอะไรไม่ถูกได้แต่นั่งจ้องหน้าจอมือถืออยู่อย่างนั้นจนเชนไม่สามารถนั่งทนอยู่เฉยๆได้เมื่อสายที่จอนโทรเข้ามามันมากกว่า10สาย และแต่ละสายก็ใช่ว่าจอนโทรมาแล้ววางแต่จอนโทรมาจนสายตัดแล้วก็โทรกลับมาใหม่สายยังดังต่อเนื่องไม่มีเว้นช่วงเชนตัดสินใจเดินเข้าไปในห้องนอนของจอนก่อนจะตรงไปที่ตู้เสื้อผ้าของตัวเองแล้วหยิบกล่องเหล็กสี่เหลี่ยมเก่าๆกล่องหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้าออกมาเชนเอากล่องนั้นมาเปิดดูก่อนจะนั่งนับตังค์ที่เก็บเอาไว้ในกล่องใบนี้ตังค์ทั้งหมดในกล่องเป็นตังค์ที่เชนเก็บเอาไว้เป็นค่าเทอมของตัวเองและน้องสาวตังค์ทุกบาททุกสตางค์ล้วนแล้วแต่เป็นเงินที่เชนหามาได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองจากการทำงานพิเศษหลังเลิกเรียนทั้งนั้นเชนนับดูแล้วก็หยิบแบงค์พันในนั้นออกมา4ใบเพื่อจะไปซื้อมือถือเครื่องใหม่ในราคาประหยัดที่จะสามารถโทรหาจอนได้หลังได้ตังค์เชนก็รีบเดินออกมาจากห้องนอนหยิบมือถือเครื่องเก่าของตัวเองขึ้นมาดูสายของจอนในตอนนี้ไม่ได้โทรเข้ามาแล้วมันยิ่งทำให้เชนรู้สึกร้อนใจมากไปกว่าเดิมเชนเก็บมือถือเครื่องเดิมใส่กระเป๋าสะพายข้างแล้วสะพายกระเป๋ารีบเดินออกมาจากห้องก่อนจะรีบลงลิฟต์ลงไปยังชั้นล่างของคอนโดพอมาถึงรถเชนก็รีบขับไปยังร้านขายมือถือที่อยู่ใกล้คอนโดในทันทีเชนเลือกซื้อเครื่องที่ราคาประหยัดไม่แพงมากนักหลังจากบอกให้ทางร้านเปลี่ยนซิมเครื่องเดิมใส่เข้าเครื่องใหม่ให้เป็นที่เรียบร้อยจ่ายตังค์เสร็จเชนก็รีบกดมือถือโทรหาจอนในทันทีใจของเชนเต้นแรง
ไม่ต่างจากตอนที่จอห์นโทรเข้ามาเลยสักนิด
เชนจดจ่อรอฟังปลายสายตอบรับอย่างใจจดใจจ่อแต่พอผ่านไปเพียง3วิเสียงที่ได้ยินกลับมาจากปลายสายนั้นกลับไม่ใช่เสียงของจอนคนที่ตนอยากได้ยิน ขอโทษค่ะ เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ Sorry, there is no acknowledgement from your request number. จู่ๆหัวใจของเชนก็ชาวาบปวดหนึบไปหมดเมื่อรู้ว่าโทรหาจอนไม่ติดฝ่ายจอนที่ตอนนี้ขับรถออกมาได้ยังไม่ถึงครึ่งทางไปกรุงเทพก็หัวเสียจอดรถโมโหอาละวาดอยู่ข้างทาง แม่งเอ้ย แบตมาหมดทำเหี้ยอะไรตอนนี้วะสัตว์ ร่างเพรียวกำมือถือแน่น พร้อมกับใช้มือข้างที่ไม่เจ็บ กระแทกเข้ากับพวงมาลัยรถไปมาอย่างแรง ในใจของจอนมันเจ็บร้าวเหมือนมีอะไรมาทิ่มแทงไม่หยุด ความรู้สึกผิดต่อเชน และความหึงหวงทำเอาจอนเลือดขึ้นหน้า ถึงขั้นต้องจอดรถควบคุมสติอารมณ์ของตัวเอง จอนรู้ใจของตัวเองแล้ว ว่าตนหึงหวงเชนมากแค่ไหน เพียงแค่ได้ยินเสียงชายอื่น รับสายของเชน จอนก็แทบจะคลั่งตายเอาเสียตรงนั้น จอนไม่เคยรู้สึกเจ็บปวดเท่านี้มาก่อน นี่แค่ได้ยินเสียงคนอื่นรับสายเชน จอนยังเจ็บและเป็นเอามากถึงขนาดนี้ แล้วถ้าเชนหนีตนไป ไม่มีเชนอยู่กับตนแล้ว จอนจะเป็นยังไง จอนจะอยู่ยังไง แค่คิดจอนก็ตื้อไปหมด มันเจ็บจนจุก จนแทบจะหายใจไม่ออก เขากลัว จอนกลัวเหลือเกิน ว่ากลับไปคราวนี้จะไม่เจอหน้าของเชนอีก กลัวว่าเชนจะไม่มีวันอภัยให้ ในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปทั้งหมด กลัวว่าจะไม่มีโอกาสได้พูด ได้บอกในสิ่งที่ตัวเอง อยากจะพูดอยากจะบอกกับเชน จอนรู้แล้วในตอนนี้ ว่าตัวเองโชคดีแค่ไหน ที่มีเชนอยู่ข้างๆ ตลอดระยะเวลาเกือบ2 ปีเต็ม ที่ตนเข้าใจเชนผิดมาตลอด มันทำให้จอนโกรธตัวเองจนไม่อาจจะให้อภัยในการกระทำของตนที่ทำเอาไว้กับเชนได้ เขาจะลงโทษตัวเองเอาเสียตอนนี้ ไม่อย่างนั้น เขาไม่มีหน้าไปเจอเชนได้จริงๆ วินาทีนี้ จอนไม่ได้หวังจะขอให้เชนยกโทษให้ แต่เขาขอแค่อย่างเดียว ขอแค่ได้ขอโทษเชน ได้บอกความในใจ ได้บอกความรู้สึกในตอนนี้ที่มีต่อเชน ให้เชนได้ฟัง และถ้าหากเชนจะไปจากเขา เขาก็พร้อมจะทำทุกวิถีทาง ที่จะไถ่โทษ และทำให้เชนกลับมาอยู่กับตนอีกให้ได้ จอนรู้แก่ใจตัวเองดี ในตอนนี้ว่าตนขาดเชนไม่ได้แล้ว เพราะแค่ห่างกันมาได้ ยังไม่ถึงวัน จอนก็จะเป็นบ้าเป็นหลังอยู่แล้ว
ตั้งแต่คบกับใครมา
จอนไม่เคยหึงหวง ไม่เคยคิดถึงใครมากขนาดนี้มาก่อน จอนคิดถึงเชนมาก คิดถึงใจจะขาด จอนอยากเจอหน้าเชนแทบบ้า อยากได้ยินเสียงเชน อยากจะกอดเชน อยากจะกอดเอาไว้ ไม่ให้เชนไปไหน จอนอยากให้เชนอยู่กับจอนแบบนี้ทุกวัน และตลอดไป ร่างเพรียวค้นหาสายชาร์จบนรถ แต่หายังไงก็หาไม่เจอ และก็เพิ่งจะนึกได้ ว่าของใช้รวมถึงสายชาร์จ และอุปกรณ์แบตสำรองต่างๆ อยู่ในกระเป๋าเดินทางทั้งหมด ซึ่งจอนไม่ได้เอากลับมาด้วย แม่งเอ้ย จอนค่อนข้างที่จะหัวเสีย ร่างบางพยายามควบคุมระงับสติอารมณ์ของตัวเอง ให้ใจเย็นลง พอตั้งสติได้ก็ค่อยๆออกรถ จอนตั้งหน้าตั้งตา ขับรถกลับคอนโด ไปหาเชนด้วยความกระวนกระวายใจ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้
สนุกกันไหมครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สิ้นสุดการรอคอย หนังสือเสียงนิยายเรื่อง Only You เพียงนายภาค2 มาแล้วครับผม ด้วยปมในอดีตที่ไม่อาจลืมเลือนทำให้เชนผู้ซึ่งไม่ได้ทำอะไรผิดเลยตกเป็นแพ้รับบาปกับความผิดที่ตนไม่ได้ก่อเขาถูกกลุ่มเพื่อนสนิทเพื่อนที่ซึ่งเขารักมากที่สุดทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจเคราะห์ซ้ำกรรมซัดพ่อแม่ผู้ที่ซึ่งเป็นที่พึ่งเพียงหนึ่งเดียวของเขายังมาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเสียชีวิตทั้งคู่ด้วยความที่ไม่มีญาติที่ไหนอีกแล้วและฐานะทางบ้านที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักทำให้เขาต้องต่อสู้ดิ้นรนทำงานหาเงินส่งเสียตัวเองและน้องสาวเรียนแรกๆดูเหมือนว่ากำลังจะไปได้ดีแต่ตั้งหลักได้ไม่นานก็ถูกจอห์นผู้ซึ่งเป็นอดีตเพื่อนรักของเขาเข้ามาตอกย้ำปมในใจที่เขาไม่ได้ทำศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายถูกจอห์นทำลายย่อยยับหมดสิ้นและนี่คือจุดเริ่มต้นของความแค้นที่กลายมาเป็นความผูกพันและความผูกพันนั้นมันแปลเปลี่ยนมาเป็นความรักความรักที่ไม่อาจจะถอนตัวได้ถลำลึกสุดเกินจะห้ามใจเพียงสบตาก็รู้ถึงความคิดภายในใจไม่ว่าจะมองไปทางไหนในหัวใจมันก็มีเพียงแค่นายจอห์นแอนเชนนี่เป็นเพียงเรื่องย่อบางส่วนเท่านั้นความสนุกยังรอพี่ๆท่านผู้ฟังทุกท่านอยู่แอดขอ spoil เลยว่าภาค2นี้พระเอกของเราอย่างหมอจอนนั้นคลั่งรักเชนแฟนนักบอลสุดหล่อล่ำแบบสุดๆจัดหนักจัดเต็มทุกวันแบบไม่พักไม่ผ่อน NC จุกๆฟินๆกับความยาวหนังสือเสียงมากถึง12ชั่วโมง32นาทีฟังกันยาวๆแบบครึ่งค่อนวันกันไปเลยครับโหลดได้ที่ MEB ทีเดียวเท่านั้นแอดขอบอกเลยว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะตอนนี้หนังสือเสียงเรื่อง Only You เพียงนายภาค 2 ยอดโหลดมาแรงแบบเกินต้านทะยานขึ้นอันดับหนึ่งหนังสือเสียงขายดีรายวันโดยใช้เวลาเพียงแค่1วันเท่านั้นแถมเป็นหนังสือเสียงเรื่องเดียวที่ยอดโหลดสูงที่สุดของทางเราณขณะนี้แฟนๆหนังสือเสียงห้ามพลาดนะครับเพราะนอกจากทุกท่านจะได้ฟังหนังสือเสียงแบบฟินๆแล้วเร็วๆนี้รอติดตามชมจอห์นและเชนทางจอทีวีได้เลยครับผมแอดรับประกันเลยว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนขอ spoil ไว้เพียงเท่านี้ใครที่ยังไม่โหลดรีบไปโหลดมาฟังกันได้ตอนนี้เลยครับลิงก์ดาวน์โหลดแอดจะแปะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันกับแอดได้ใหม่ในนิยายเรื่องหน้านะครับขอบคุณครับ